ของเล่นแล้วเอามา เอาได้แล้ว อุ้ยยังวะ ว้ายว้ายมือมือมือเป่าเป่าฮ่าเสร็จแน่ ยังวะ เอามา ใส่ไปแช่แข็ง อืมปล่อยไป อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ ฮ่าฮ่าเป็นยังล่ะ อู้ หัวแตกวันเสียแก้วอู้หัว เฮ้ย มันต้องเจอ หนีไปไหนอือ หนีไปไหนทีนี้ไปไหน มันอยู่ไหนวะ อืมอืม มันอยู่นี่ นี่ก่อน นี่ก่อน โอ้ย เอ้ยนี่ อุ้ย ว้า ว้า ไม่ไหวแล้ว ยังวะ ยังวะยังวะ
I am Doomdog, and I will destroy all who keep me from the rings of power.
ฉันคือด็อก ชั่วร้าย คือวายร้าย พวกแก
And that
ส่งพลังทั้งหมดมาถ้าไม่อยากตาย อืม เอ้ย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 หนีเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอาเอาพัน โดนมันต้องโดน เป็นยังวะ
Hey, it was feeling a little chilly
ไม่มีวันตาย
here.
ฉันคนร้าย <gasps> คอยรู้แล้วทอมทอมทอม นี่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  <gasps> คอยคิดออกแล้วอืม เอา
You two can't stop
พวกนายคิดจะทำอะไรกันน่ะ
How are you gonna stop me?
ฉันไม่เห็นรู้เลย เย้โดน อุ้ยโอ้โห โอ้มึนมึน
Doom Dog?
มันเกิดอะไรกันขึ้น เนี่ย
How did he get in here?
เกิดอะไรกันนะ
Are you responsible for this?
โอ้เจ้าหนูตัวนี้เองเหรอ
Thomas!
โอ้ ทอมนายงั้นเหรอ
You defeated Doomdog all by yourself?
อืม ทอม
Whoa,
อืม
I guess you had some help.
โอ้ โอ้ อุ๊บ